สวัสดีค่ะ พบกับพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่หนึ่งร้อยหกค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะสำหรับ อี พี นี้นะพี่ๆน้องก็มีพระบ้านพระเหมาพระบูชาสวยๆมาให้พี่ๆชมกันอีกแล้วนะคะ พิเศษ อีกเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะโปรโมชั่นหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่ๆหนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะพี่ๆนะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะพี่ๆนะ ก่อนอื่นเลยน้องต้องขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆท่านที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาดูน้องนะคะพี่ๆนะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะพี่ๆนะเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆนะพี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะตามเบอร์ที่น้องให้ไว้ได้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะช่องทางการติดต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องกันด้วยนะคะพี่ๆนะน้องก็จะมีอ่าพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆกันอยู่ตลอดนะคะก็จะมีโปรเรื่อยๆนะคะพี่ๆนะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆน้องขอไปเริ่มที่รายการแรกเลยค่ะรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆนะขอเปิดเป็นอาพระยอดขุนพลนะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะไปต่อกันที่รายการที่สองค่ะเป็นอาเหรียญเจ้าสัวนะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นน่าจะเป็นเนื้อดินนะพี่ๆนะเนื้อดินหรือเนื้อผงนี่แหละพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ อ่าหากน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องต้องขออภัยพี่ๆกันด้วยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมอยู่ในกรอบโลหะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่สองนะคะไปต่อที่รายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะพี่ๆนะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนี่นะคะอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงก็จับจองกับน้องได้เลยนะคะรายการที่สามนะคะไปต่อที่รายการที่สี่ค่ะพี่ๆรายการที่สี่นะคะเป็นกุนางพญาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ อ่าเล็กๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการที่สี่นะคะไปต่อที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นลิงนะพี่ๆนะ นี่นะคะลองเป็นงานแกะสลักนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นรูๆตรงก้นนะคะพี่ๆนะนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะ อ่ารายการที่ห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นช้างนะคะหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะพี่ๆนี่นะคะ อ่าลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนี่นะคะเรียมอยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่หกนะคะไปต่อที่รายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่สุขนะพี่ๆนะอ่าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่เจ็ดนะคะไปต่อที่รายการที่แปดค่ะรายการที่แปดนะพี่ๆนะ นี่นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆ อ่า เป็นพระ เป็นพระเศียรโล้นนะพี่ๆนะนี่นะคะพระเศียรโล้นนะคะอ่าเป็นหลวงปู่อ่าหลวงปู่โต๊ะเสกนะคะพี่ๆนะรายการที่ รายการที่แปดนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่เก้าค่ะรายการที่เก้านะคะพี่ๆนะเป็นพระขุนแผนนะคะถักลวดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะอ่าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่แปดนะอ่ารายการที่เก้านะคะไปต่อกันที่รายการที่สิบค่ะรายการที่สิบนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่ๆนี่นะคะเป็นเนื้อดินนะพี่ๆนะนี่นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่สิบนะคะไปต่อที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะวัดบ้านแคนะคะพี่ๆนะนี่นะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่สิบสองค่ะสิบสองนะพี่ๆนะเป็นสิงห์นะคะน้องไม่แน่ใจที่นะคะไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่ๆอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะเรียมอยู่ในกรอบนะคะพี่ๆนะรายการที่สิบสองนะคะไปต่อที่สิบสามค่ะสิบสามนะพี่ๆนะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆนี่นะคะ อ่าลองพิจารณากันดูนะ รายการที่สิบสามนะคะไปต่อที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่นะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเรียมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เรียมไปพร้อมกรอบเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่สิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่สิบห้าค่ะ สิบห้านะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะวัดท่ามะไฟนะคะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ไปต่อกันที่สิบหกค่ะ สิบหกนะพี่ๆอ่าสิบหกเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะนี่นะ ด้านหลังนะคะเป็นกรมตำรวจนะพี่ๆอ่าลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะเรียมมาพร้อมกรอบโลหะสวยๆเลยนะคะรายการที่สิบหก ไปต่อกันที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นพระแบบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อชินนะคะน้องไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะพี่ๆอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่สิบแปดค่ะสิบแปดนะคะเป็นปิดตานะพี่ๆนี่นะคะ ปิดตายานยุ่งด้านหลังนะพี่ๆนะอ่าลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะรายการที่สิบแปดนะคะไปต่อกันที่สิบเก้าค่ะสิบเก้านะพี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะอ่า เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่สิบเก้านะคะ ไปต่อกันที่ยี่สิบค่ะยี่สิบนะพี่ๆนะเป็นงานแกะสลักนะพี่ๆนะ เป็นงานนะพี่ๆนะงานหรืออะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆนะเป็นงานแกะสลักเป็นนางกวักนะคะพี่ๆนะอ่าลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบนะคะไปต่อกันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดนะพี่ๆเป็น อ่าหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะพี่ๆนะนี่นะคะ อ่าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ ไปต่อกันที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองนะคะพี่ๆนะ อ่า เป็นอ่าห้ากษัตริย์นะพี่ๆนะ ห้าพระองค์ ที่เขาเรียกกันนะพี่ๆน้องไม่แน่ใจชื่อที่แน่ชัดนะพี่ๆนะ เนี่ยสมเด็จห้ากษัตริย์อะไรเนี่ยแหละพี่ๆอ่า ผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะเป็นอ่า เป็นเนื้อดินนะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะ ไปต่อกันที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามนะพี่ๆนะเป็นสมเด็จโตนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ก็เป็นเนื้อดินนะพี่ๆเลี่ยมอยู่ในกรอบเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ไปต่อกันที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่นะพี่ๆนะนี่นะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆนะเป็นเลี่ยมขอบๆข้างๆนะคะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้านะคะนี่นะคะพี่ๆนะหลวงพ่อฉุยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกนะคะเป็นหนุมานนะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆก็เลี่ยมอยู่ในกรอบนะ เป็นกรอบแบบอ่า กระไหล่เงินนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะก้นนะคะพี่ๆนะอ่าลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะไปต่อกันที่ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะนี่นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนี่นะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ ไปต่อกันที่ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้านะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆนะ อ่าท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ อ่า รายการที่ยี่สิบเก้านะคะไปต่อกันที่รายการที่สามสิบค่ะ สามสิบนะพี่ๆนี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ อ่ารายการที่สามสิบนะคะไปต่อที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นอากุนางพญานะคะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆเป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆนะเป็นพระของพิษณุโลกนะคะพี่ๆนะชื่นชอบถูกใจยังไงก็ รีบจับจองกันนะคะพี่ๆนะรีบจับจองกันนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบสองค่ะเป็นนี่นะคะพี่ๆนะเป็นพระหูยานนะพี่ๆนะนี่นะคะเป็นเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะรายการที่สามสิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบสามค่ะ เป็นอ่าพระน่าจะพระอุปคุปหนึ่งหรือยังไงเนี่ยพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ก้นนะคะพี่ๆนะนี่นะคะรายการที่สามสิบสามนะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบสี่ค่ะสามสิบสี่นะพี่ๆนะเป็นอ่าพระมเหสวนนะคะพี่ๆนะนี่นะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะทั้งสองด้านนะพี่ๆนะเป็นเหนือชินนะคะพี่ๆอ่าฝากพี่ๆพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่สามสิบห้าค่ะ สามสิบห้านะคะพี่ๆนะเป็นพระพรหมนะพี่ๆน่าจะของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะ ถ้าจำถ้าน้องจำไม่ผิดนะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะรายการที่สามสิบห้านะคะไปต่อกันที่สามสิบหกค่ะ สามสิบหกนี่เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่ๆนะนี่นะคะ วัดท่าซุงนะพี่ๆ อ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะ สามสิบหกนะคะไปต่อที่สามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะอ่าหลวงพ่อเอียนะพี่ๆนะหลวงพ่อเอียนะคะวัดบ้านด่านนะพี่ๆก็เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ทุกรายการนะคะพี่ๆนะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะ อ่าไปต่อกันที่รายการที่สามสิบแปดค่ะ สามสิบแปดนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ๆนะเป็นพระร่วงนั่งนะคะพี่ๆนะรายการที่สามสิบแปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบเก้าค่ะสามสิบเก้านะพี่ๆนะเป็นปิดตายันยุ่งแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจเกจิอาจารย์นะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ อ่าหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ๆนะรายการที่สามสิบเก้านะคะไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบค่ะสี่สิบนะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อโบอาเป็นรูปหล่อโบราณนะพี่ๆนะเป็นพระร่วงใบมะยมนะพี่ๆนี่นะคะอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะเป็นเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่สี่สิบนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะเป็นพระเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นะ สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระผงกีบบัวใหญ่นะพี่ๆนะของอ่าหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ๆอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะไปต่อสี่สิบสองค่ะสี่สิบสองนะพี่ๆนะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะรายการที่สี่สิบสองนะ ไปต่อกันที่สี่สิบสามค่ะสี่สิบสามนะพี่ๆนะเป็นกุนางพญานะคะพี่ๆนะนี่นะคะ อ่าลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะนี่นะคะรายการที่สี่สิบสามนะ ไปต่อสี่สิบสี่ค่ะพี่ๆสี่สิบสี่นะคะพี่ๆนะ เป็นซุ้มกอลายกนกนะคะพี่นะมีลายกนกนะคะพี่ๆนะนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่สี่สิบห้าค่ะ สี่สิบห้านะคะพี่ๆนะอ่านี่นะคะพี่ๆน้องไม่แน่ใจหลวงพ่อนะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ อ่านไม่ออกนะพี่ๆอ่าต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะรายการที่สี่สิบห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบหกค่ะ สี่สิบหกนะพี่ๆนี่นะคะ อ่าเป็นพระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ อ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะรายการที่สี่สิบหกนะคะน้องต้องขออภัยนะคะไม่ทราบชื่อที่แน่ชัดนะคะพี่นะบางรายการน้องอาจไม่ทราบอ่าชื่อนะคะพี่ๆนะขออภัยด้วยนะคะไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะเป็นพระอุปคุปนะพี่ๆ อ่าเหมือนนาคปกนะพี่ๆนะแต่เป็นพระอุปคุปนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะลองพิจารณากันดูนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่สี่สิบแปดค่ะ สี่สิบแปดนะพี่ๆนะนี่นะเป็นปิดตานะของหลวงพ่อไข่นะพี่ๆนะ น่าจะของหลวงพ่อไข่นะคะนี่นะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ อ่า นี่นะคะพี่ๆนะผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะรายการที่ สี่สิบแปดนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่สี่สิบเก้าค่ะสี่สิบเก้านะพี่ๆเป็นปิดอ่าเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะนี่นะคะ อ่า นี่นะคะพี่ๆนะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆรายการที่สี่สิบเก้านะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่ห้าสิบค่ะ ห้าสิบนะคะพี่ๆนะนี่นะคะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่ๆนะเป็นเหรียญแบบอากระไหลเงินนะพี่ๆนะเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะอ่ารายการที่ห้าสิบนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ อ่าหลวงพ่อหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะฐานอ่าก้นนะคะพี่ๆนะรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะไปต่อกันที่รายการที่ห้าสิบสองค่ะห้าสิบสองนะพี่ๆนะเป็นปิดตานะของหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะ อ่า น่าจะหลวงปู่โตะนะ ใช่ไหม วัดบ้านอะไรเนี่ย หลวงพ่อ โอ้ยน้องอ่านไม่ออก สายตาสั้นนะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะของหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนี่นะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะรายการที่ห้าสิบสองนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่ห้าสิบสามนะคะพี่ๆนะรายการที่ห้าสิบสามนะคะนี่นะพี่ๆ เป็นอ่าเหรียญเล็กๆจิ๋วๆของหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะพี่ๆนะเป็นลายธงชาตินะคะพี่ๆอ่าไม่ใช่สิ อ่าใช่ใช่ใช่นะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะขออภัยค่ะพี่ๆเป็นเหรียญของหลวงพ่อทบนะคะอ่า สวยๆเลยนะพี่ๆนะลงยาสวยๆเลยนะคะรายการที่ห้าสิบสามนะคะไปต่อกันที่ห้าสิบสี่นะคะพี่ๆนะห้าสิบสี่นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ห้ สิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่ห้าสิบห้านะคะพี่ๆนะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะนี่นะ อ่าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ห้าสิบห้าค่ะ ไปต่อกันที่ห้าสิบหกค่ะ ห้าสิบหกนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะ ราย รายการที่ห้าสิบหกนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ห้าสิบเจ็ดนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปราณนะพี่ๆนะอ่าด้านหลังก็จะเป็นรูปเสือนะพี่ๆนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่ห้าสิบแปดค่ะห้าสิบแปดเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะวัดสะพานสูงนะคะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบหน้าจั่วแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ ห้าสิบแปดนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่ห้าสิบเก้าค่ะห้าสิบเก้าเป็นอ่ากะลานะพี่ๆนะกะลาแกะนะ เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ทางด้านหลังนะคะจะมีรอยจานนะคะพี่ๆนะอ่า ต่อกันที่รายการที่หกสิบนะคะพี่ๆนะนี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ รายการที่หกสิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกสิบเอ็ดค่ะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพระพรหมนะพี่ๆนี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะด้านหลังนะคะพี่ๆนะ รายการที่ หกสิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่หกสิบสองค่ะ หกสิบสองนะพี่ๆนะนี่นะคะ ของหลวงพ่อพัดนะคะพี่ๆเป็นพระขันนะคะพี่ๆนะ พระขันหรือมีดหมอนะคะของหลวงพ่อพัดนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นเสือนะพี่ๆนี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะรายการที่หกสิบสองนะคะไปต่อกันที่หกสิบสามค่ะหกสิบสามนะพี่ๆเป็นอ่าปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆนะด้านหน้าก็จะแปะแผ่นทองนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ ไปต่อกันที่หกสิบสี่ค่ะหกสิบสี่นะพระรอดนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ น้องขออนุญาตไปไวนิดนึงนะพี่ๆนะเพราะยังมีอีกหลายรายการเลยนะคะพี่ๆนะรายการต่อไปรายการที่หกสิบห้านะคะนี่นะคะเป็นพระเป็นเนื้อดินนะพี่ๆนะอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกรายการนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบนะคะพี่ๆนะใครไวใครได้นะพี่ๆนะเพราะว่าอ่า พี่ๆคงชื่นชอบนะคะเป็นอ่าราคาโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่หกสิบหกค่ะเป็นหลวงอ่ารูปหล่อนะคะหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่หกสิบหกนะคะไปต่อกันที่หกสิบเจ็ดค่ะหกสิบเจ็ดนะคะเป็นพระผงสุพรรณนะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อดินเผานะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะไปต่อกันที่หกสิบแปดค่ะเป็นปิดตานะพี่ๆนะ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่พี่ๆลองพิจารณากันดูนะน้องไม่แน่ใจเกจิอาจารย์นะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะไม่ทราบที่นะคะ รายการที่ หกสิบแปดนะคะไปต่อหกสิบเก้าค่ะ หกสิบเก้านะพี่ๆ เป็นเหรียญฉลุนะพี่ๆนะ นี่นะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆ เหรียญฉลุนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะอ่ารายการที่ หกสิบเก้านะคะไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดสิบค่ะ เจ็ดสิบนะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆนะเลี่ยมอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่เจ็ดสิบนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะพี่ๆนะนี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่เจ็ดสิบสองนะคะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่ๆนี่นะคะ อ่าสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆพี่ๆลอง ชมกันดูนะคะพี่ๆนะรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดสิบสามนะคะพี่ๆนะนี่นะคะเป็นคุณแม่บุญเรือนนะพี่ๆนะเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะ นี่นะคะเลี่ยมมาพร้อมกรอบเลยนะพี่ๆก็ดูเก่าเลยนะคะพี่ๆนะชื่นชอบถูกใจยังไงก็รีบจับจองนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆนะ อี พี นี้นี่พิเศษมากๆเลยนะพี่ๆนะต้องรีบจับจองกันหน่อยนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะเจ็ดสิบสี่นะพี่ๆนี่นะคะเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆนะมีร่องรอยแตกนะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อผงนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่เจ็ดสิบห้าค่ะเจ็ดสิบห้านะพี่ๆนะเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆนี่นะคะอ่าลองพิจารณากันดูนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่เจ็ดสิบหกค่ะพี่ๆเจ็ดสิบหกนะพี่ๆนะเป็นผาสุมนะคะพี่ๆนะอ่าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อชินนะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่เจ็ดสิบเจ็ดนะพี่ๆเจ็ดสิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงอ่า นี่นะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อแช่มนะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะพี่ๆนี่นะคะด้านหลังนะคะพี่ๆนะรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่เจ็ดสิบแปดค่ะเป็นพระชัยนะพี่ๆนะนี่นะคะ อ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ รายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ ไปต่อกันที่เจ็ดสิบเก้าค่ะเจ็ดสิบเก้านะพี่ๆนะเป็นอ่าไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรนะพี่ๆนะ อ่าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ นี่นะคะรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดสิบค่ะพี่ๆแปดสิบนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมมาพร้อมกรอบเลยนะคะรายการที่ แปดสิบนะคะพี่ๆนะรายการที่แปดสิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดสิบเอ็ดค่ะพี่ๆแปดสิบเอ็ดนะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นเหรียญนะพี่ๆนะเหรียญเก่าๆนะนี่นะคะน้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะพี่ๆนะผู้หญิงห้อยได้เด็กห้อยได้นะพี่ๆนะเพราะค่อนค่อนข้างเล็กนะคะพี่ๆนะรายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะ อ่าน้องไม่ทราบชื่อนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่แปดสิบเอ็ดอ่าแปดสิบสองค่ะพี่ๆเป็นเหรียญอาแปะลงสีนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เลี่ยมมาพร้อมกรอบนะเป็นกรอบแบบว่า เปิดหน้าเปิดหลังนะคะเป็นกรอบขอบๆนะคะพี่ๆนะรายการที่แปดสิบสองนะ ไปต่อกันที่แปดสิบสามเลยค่ะแปดสิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงหลวงพ่อไข่นะพี่ๆนะนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะรายการที่แปดสิบสามนะคะอ่า ไปต่อกันที่แปดสิบสี่ค่ะ แปดสิบสี่นะพี่ๆเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะ ก็สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนี่นะคะรายการที่แปดสิบสี่นะ ไปต่อกันที่แปดสิบห้าค่ะแปดสิบห้านะพี่ๆนะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่นะคะแปดสิบห้านะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่แปดสิบหกค่ะ แปดสิบหกนะเป็นของหลวงปู่โตะนะพี่ๆนี่นะคะเป็นอะไรอ่ะ นี่นะคะพี่ๆเป็น ห้าไตรมาสนะพี่ๆนะ นี่นะคะขออนุญาตแกะออกให้ดูนะพี่ๆให้ไปพร้อมกรอบเลยนะพี่ๆนะ ค่อนข้างเล็กนะคะพี่ๆนะของหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นห้าไตรมาสนะพี่ๆ อ่านี่ค่ะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่แปดสิบหกนะคะไปต่อที่แปดสิบเจ็ดค่ะ แปดสิบเจ็ดนี่น้องไม่แน่ใจนะว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะแปดสิบเจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่แปดสิบแปดค่ะ แปดสิบแปดนะพี่ๆนะเป็นอ่าขุนแผนนะคะ ขุนแผนนะคะพี่ๆนะ อ่าแปะแผ่นทองด้านหลังนะพี่ๆแล้วก็มีรอยจานนะคะพี่ๆนะรายการที่แปดสิบแปดนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่แปดสิบเก้ารายการสุดท้ายค่ะพี่ๆรายการที่แปดสิบเก้ารายการสุดท้ายนะคะพี่ๆนะหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะก็เลี่ยมพร้อมกรอบเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่แปดสิบเก้านะคะพี่ๆนี่นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับทั้งหมดแปดสิบเก้ารายการนะคะพี่ๆนะกับ อี พี หนึ่งร้อยหกนะคะพี่ๆนะทั้งหมดนะคะแบ่งปันที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็พิเศษนะคะพี่ๆนะใครไวใครได้นะคะพี่ๆนะ ก็ ก่อนปิดคลิปนะคะพี่ๆน้องขอฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆนะศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ดนะคะ เบอร์กับไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆนะพี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะหากต้องการรูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็ inbox เข้ามานะคะพี่ๆนะสำหรับ อี พี นี้นะคะน้องต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ